สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับ Demedia นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แผน Platinum นะครับ วี ไอ พี รับงาน สี่สิบห้า งานครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำการถอนเงินกันในครั้งที่ เก้า กันครับ ไปกดประวัติส่วนตัวครับ โอเค วันนี้เราจะมาถอนยอดเงินทั้งหมดตรงนี้นะครับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม บาทครับ ให้เราทำการกดที่กระเป๋าเงินของฉัน จากนั้นก็กดคำว่าถอนเงินครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการใส่ยอดเงินนะครับที่เราต้องการถอนนะครับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม บาทเข้าไปครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านการถอนเงินให้เรียบร้อยครับ จากนั้นก็กดส่งได้เลย ทีนี้การถอนเงินนะครับก็รอการอนุมัตินะครับ เดี๋ยวมารอดูกันครับว่าเงินจะเข้าตอนกี่โมงครับ ตอนนี้เราถอนตอนเวลา สิบเอ็ดโมงสิบสองนาทีครับ และแล้วยอดเงินก็เข้ามาแล้วนะครับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม บาท ตอน สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาที วันนี้ปิดจ็อบครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ต้องการที่จะมีรายได้แบบนี้ สามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ